ข้าคือพระเจ้ากรุงหงสาวดี เย็ดแม่เอ๋ยออก 69
ข้าคือท่านอำมาตย์ 14 15 16 สาธุ สาธุ
ข้าคือพระมหาอุปราช มูมูฮาฮาอาอา
ข้าคือโหรผู้ทำนาย ชะตาท่านอยู่ในมือข้า ข้าคือพระสนมสุดสวย ละละลาก่อนกะอ้อนอนอ้อน
ข้าคือพระเจ้าหงสาวดี ข้าได้รับข่าวว่าพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงศรีอยุธยาสิ้นใจแล้ว บัดนี้ทั้งสองโอรสบางทีอาจจะขัดแย้งแย่งชิงราชสมบัติ ท่านอำมาตย์ว่าอย่างไร
ขอเดชะพระพุทธเจ้า โอกาสนี้เหมาะยิ่งนัก ถ้าเรายกทัพไปตรวจสอบสถานการณ์และพบว่าเราได้เปรียบก็นับเป็นโอกาสดีที่จะชิงกรุงศรีอยุธยา
ถ้าเป็นเช่นนั้นเราสั่งให้ท่านเตรียมกองทัพทันที พร้อมด้วยทัพเมืองเชียงใหม่ รวมกำลังให้ได้ 500,000 คนยกทัพไปตรึงกรุงศรีอยุธยา พะยะค่ะท่านพ่อ ไอโรเอ็งทำนายดวงชะตาข้าสิ
ขอเดชะพระมหาอุปราชา ดวงพระชะตาช่วงนี้อัปมงคลนัก เห็นว่าจะต้องเผชิญเคราะห์ร้าย ถึงแก่ความตาย
ไอโร อาอา เอ็งว่ากระไรนะ เฮ้อเฮ้อ ฮืออือ อะชะอะหึหึ แม่งเอ้ย ข้าขอไม่เสี่ยงดีกว่าท่านพ่อ ข้าจะไม่ออกไปรบ ถ้าขี้ขลาดตาขาวนักก็ไปใส่กระโปรงผู้หญิงเลยไป ไว้ยยย ก็ได้ ข้าออกไปรบก็ได้ ปะปะปี้ปี มามามีจ๋า
พะพะผัววอวอวอ
ฮือฮือฮือ เขาไปรบก่อนนะตัวจ๋า อย่าร้องไห้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาแล้ว
เขาจะต้องคิดถึงตัวทั้งคืนแน่เลยผัวขา ผัววอวอวอขาอาฮา พะพะผัววอวอวอ
มามามีจ๋า ฮือฮือฮือ ฮือฮือฮือ
ฮืออออออ พะพะผัววอวอวอ